อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวดาวยิงแห่งลีกเอิงในกรณีที่โรเบโต ฟิเมโนย้ายออกจากแอนฟิลด์ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ กองหน้าทีมชาติบราซิลถูกจำกัดโอกาสลงสนามกับหงส์แดงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา หลังเจอร์เก้นคล็อปคว้าตัวรูดิอาร์ตมาเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคม 2022 ขณะที่เดียโก้โชตาอีกหนึ่งทางเลือกของตำแหน่งกองหน้าเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้บทบาทของฟิเมโนถูกลดลงไป นอกจากอาการบาดเจ็บที่เล่นงานเจ้าตัวบ่อยครั้ง รายงานจากเลอกิฟสื่อในฝรั่งเศสชี้ว่ามาตินเตริเย่ดาวยิงวัย 25 ปี สังกัดแรนเป็นตัวเลือกที่อยู่ในเรดาร์ของหงส์แดง จากผลงาน 21 ประตูจาก 37 เกมในลีกเอิงให้กับต้นสังกัดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากเรดแมชชีนที่จับตาสถานการณ์ของเตริเย่อย่างใกล้ชิด เจ้าตัวยังตกเป็นเป้าหมายของลีดยูไนเต็ดและเวสต์แฮม จากลีกสูงสุดเมืองผู้ดีด้วยเช่นเดียวกัน คาดว่าเตริเย่จะมีมูลค่าประมาณ 30 ล้านปอนด์ เมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับต้นสังกัดอยู่โยงถึงซัมเมอร์ปี 2025 เชลซีทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวยื่นข้อเสนอมูลค่า 40 ล้านปอนด์ให้กับแปแชร์เพื่อพิจารณาเพื่อคว้าตัวเพรสเนลคิมเพมเบ้มาร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ต่อเนื่อง หลังจากพวกเขาเพิ่งคว้าตัวคาลิดูคูลิบาลีมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ เชลซีภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิลต้องเสียกองหลังคนสำคัญในทีมชุดใหญ่อย่างอันเดรส คริสเตนเซนและอันโตนิโอ รูเดเกอร์ออกจากทีมไปพร้อมกันแบบฟรีเอเย่น โดยพวกเขาเพิ่งจะเปิดตัวคูลิบาลีจากนาโปลีที่มูลค่า 34.2 ล้านปอนด์เป็นกองหลังเพียงรายเดียวจนถึงเวลานี้ รายงานจากเดลิเมลชี้ว่าเชลซีได้ยื่นข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์ให้กับแปแชร์พิจารณาเป็นที่เรียบร้อย โดยที่ชูซุนเด้จากสังกัดเซบีย่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในซัมเมอร์นี้เช่นกัน แม้รายนี้จะถูกโยงกับบาร์เซโลนาในเวลาเดียวกัน ขณะที่คิมเพมเบ้ก็ยังได้รับความสนใจจากยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งกัลโช่เซเรียอาอีกด้วย ทั้งนี้คาดการณ์ว่าเดอะบลูจะมีภาษีดีสุดในการคว้าแข้งแปแชร์รายนี้ เมื่อทูเคิลเคยทำงานเป็นอดีตกุนซือของพวกเขาและร่วมงานกับคิมเพมเบ้มาแล้วเมื่อครั้งอดีต โดยนอกจากคูลิบาลีที่เพิ่งย้ายซบถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างเป็นทางการ พวกเขาก็เพิ่งจะได้ราฮีมสเตอร์ลิงมาเสริมแนวรุก หลังปล่อยลูกากูกลับไปสู่อินเตอร์มิลานภายใต้สัญญายืมตัว ซึ่งทีมของทูเคิลอยู่ระหว่างทัวร์พรีซีซั่นที่อเมริกา และเพิ่งเฉือนชนะคลับอเมริกา 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ขณะที่โปรแกรมนัดถัดไปของเชลซีจะเป็นการดวลกับสโมสรชาร์ลอตในเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกในวันพฤหัสที่ 21 กรกฎาคมนี้เวลา 6:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ปารีสแซงต์แชร์แมงแจ้งกับซาสซูโอโรว่าต้องลดค่าตัวจาลูก้า สคามัคคา ศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีลง มิฉะนั้นจะหันไปหาเป้าหมายอื่นอย่างแน่นอน สคามัคคาตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรทั่วยุโรป แต่ด้วยค่าตัวที่ซาสซูโอโรตั้งเอาไว้สูงถึง 50 ล้านยูโร ทำให้หลายทีมใส่เกียร์ถอย และตอนนี้ PSG ก็กำลังจะไม่สู้ราคาค่าตัวด้วย คอริเอเล่โดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่า PSG บอกกับซาสซูโอโรแล้วว่าค่าตัวของสคามัคคาจะต้องต่ำกว่า 50 ล้านยูโร และให้เวลาถึงสัปดาห์หน้าว่าจะยอมตกลงแต่โดยดีหรือไม่ มิฉะนั้นก็จะหันไปหาเป้าหมายอื่นอย่างกอนซาโล รามอสของเบนฟิก้าแทน ก่อนหน้านี้เวสต์แฮมยื่นข้อเสนอขอซื้อสคามัคคาแล้ว แต่ตอนนี้อาจหันไปให้ความสนใจอาร์มันโด โบรยาของเชลซีมากกว่า หลังถูกซาสซูโอโรเมินข้อเสนอขอซื้อศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีวัย 23 ที่ยิงไป 16 ประตูจาก 36 เกมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จินี่ ไวนัลดุมกองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมงได้ถูกเสนอให้กับโรม่าสโมสรดังในกัลโช่เซเรียอาอิตาลี หลังเจ้าตัวถูกบีบจากต้นสังกัดให้ต้องหาทีมใหม่ในซัมเมอร์นี้ ดาวเตะวัย 31 ย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทัพปารีเซียงเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ก็ต้องประสบปัญหาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้ พร้อมกับฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ทำให้เขาได้รับการโหวตให้เป็นนักเตะฟอร์มแย่ที่สุดประจำฤดูกาลที่ผ่านมาของลีกเอิง มีรายงานว่า PSG ไม่มีแผนจะเก็บไวนัลดุมเอาไว้ใช้งานในฤดูกาลหน้า ทำให้เจ้าตัวต้องรีบหาสโมสรใหม่ก่อนปิดตลาด โดยรายงานจากอิตาลีระบุว่าโรม่าได้รับข้อเสนอในการดึงอดีตแข้งหงแดงไปร่วมทีมด้วย แต่อย่างไรก็ตามด้วยเรื่องค่าเหนื่อยของแข้งชาวดัตช์ทำให้โรม่าไม่สามารถจ่ายให้พวกเขาได้ จึงปฏิเสธที่จะคว้าตัวมาร่วมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ไปแล้ว นอกจากโรม่าแล้วล่าสุดยังระบุอีกว่าเอซีมิลานเป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจไวนัลดุม หลังจากที่พวกเขาเพิ่งได้ตัวอดีตนักเตะลิเวอร์พูลอย่างดิวอค โอริกีมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวเมื่อเดือนก่อน